สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันอีกนิดนึงนะครับ คลิปที่แล้วลืมบอกไปนะครับสำหรับคนที่อาจจะฟังแล้วก็ยังดูไม่เข้าใจนะครับ วิธีดูพระแท้อันหนึ่งครับ ดูบัตรนะครับ ดูบัตรง่ายสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็พระราคาก็หลักหมื่น ถ้าเป็นเลือกที่สามารถมีใบรับรองได้ก็จะเป็นการันตีอีกอันหนึ่งนะครับองค์นี้ผมก็ได้มาจากเว็บประมูลพระนะครับ การันตีนะครับ สถาบันการันตีพระนะครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าเราเป็นพระที่มีราคานะครับ ก็มีกติกาสามารถขอใบรับรองได้นะครับ ก็เราประมูลเสร็จปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของผู้ขายนะครับ ถ้าเราแจ้งเขาไปว่าขอใบรับรองด้วยเขาก็จะออกให้นะครับ มันก็สะดวกเรา สมมุติว่าเรามีพระอยู่เนี่ย แล้วเราจะไปออกใบรับรองเราก็ต้องส่งเอกสารนะครับ มันก็จะเป็นคืออย่างผมอะผมขี้เกียจส่งเอกสาร ผมก็เลยไม่ขอแต่ว่าพระที่ผมประมูลได้ ผมจะขอนะครับ ในราคาตามกติกา มันก็คือเราไม่ต้องไปส่งเอกสารเป็นหน้าที่ของคนจัดก็จ่ายค่าออกเพิ่มเติมไปอีก 410 บาท มันก็สะดวกแล้วพระก็ได้มาเป็นชื่อเราด้วยนะครับทำไมต้องออกบัตรนะครับ เพราะบางคนก็บอกว่าบัตรบางทีก็เชื่อไม่ได้นะครับ บางทีก็มีช่วยๆกันออกนะ ก็ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่คืออยากได้พระอยากได้วัตถุมงคลที่ตนเองศรัทธา แต่ว่าไม่รู้ว่าดูยังไงนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นการันตีนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเขาบอกก็ถามว่าประกันแท้ไหมบางเจ้าก็บอกดูไม่เป็นก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องซื้อนะครับ มันก็อาจจะดูแล้วโอ้ไม่น่าซื้อนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมก็ขายหมดแหละ เพราะว่ามันก็มีราคานะครับ <laughs> เก็บอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับ ก็มันก็มีหลายประเด็นเช่น เก๊คืนเต็มแต่เวลาเราเจอเก๊เนี่ยเขาไม่คืนหรอกก็จะบอกพี่ชอบนะครับพี่ตัดสินใจแล้วหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าพอเป็นพระแท้ถ้าคืนเนี่ยหัก 30%ก็มีนะครับลดหนึ่งลดกว่าจะราคาจริงก็มีเพราะฉะนั้นเราก็มองดูแล้วว่าเออพระเก๊แม่งคืนเต็ม แต่พระมีราคาหักเปอร์เซ็นต์มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลนะก็เลยอย่างของผมเนี่ยเอาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่สนใจเก๊แท้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เอาอะไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดอะคือแท้แต่ถ้าท่านดูไม่เป็นท่านไม่มั่นใจดูแล้วเก๊ก็คืนเต็มราคาซื้อไปแล้วก็ไม่พอใจก็ขายมาคืนเต็มราคาเหมือนกันขอแค่อย่างเดียวก็คือว่าสภาพพระขอให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปบิ่นไปเบี้ยวอยู่ในกรอบกรอบแตกไม่เป็นไรขอให้พระเหมือนเดิมนะครับ เพราะพระสวยยังไงก็ยังมีราคานะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีงบบูชาพระแต่ดูไม่เป็นหรือไม่มั่นใจนะครับ อาจจะยังไม่มีความรู้ไม่สันทัดแต่ว่ามีความศรัทธาอยากได้มาบูชาก็การเลือกพระที่มีบัตรการันตีก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับช่องบ่าวเฉินพุทธศิลป์หรือพุทธศิลป์สายใต้นะครับ ก็สโลแกนนะครับ พระเก๊ก็คืนเต็ม พระแท้ก็คืนเต็มนะครับเออสรุปสั้นๆว่าซื้อราคาไหนอยากคืนสภาพเดิมราคานั้นไม่มีหักเปอร์เซ็นต์นะครับ การันตีชัดเจนครับ ขอบคุณครับ